โอ้เรื่องอย่างนี้นะ
นัดปุ๊บกูน็อกปั๊บ เฮ้ยเอมาแล้วเอเข้าวงมาตรงซ้ายซ้ายสุดเลย ดูไปได้นะเอดูไปได้นะดูไปได้เอแบบไม่ต้องยิงนะเสียเปรียบปะ
อืม
หลังก่อฟางเนี่ย
อืมเนี่ยมันเคยมาแล้วนะ
ขึ้นรถมาละ เฮ้ยยัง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 
มาแล้วนะ
มันทิ้ง
เออมันเอารถมาแล้ว
ทิ้งก่อฟางตัวหนึ่ง
นะมันเอารถไปละ ไปทางขวาละ
มันทิ้งก่อฟางไว้ตัวหนึ่งเอ๊ะมันมีหลังขั้นตัว
นะ เออ
แอน
มามามาแล้วละ มาทางผมตัวหนึ่งวิ่งมาทางผม
อืม
โอ้มีรถมา หน้าหน้าหน้าเขานี่หน้าเขานี่หน้าผมนี่ใช้รถมันมาเข้ากันละ มามาเข้าไปตัววิ่งละ
ปล่อยปล่อยปล่อย
มันมาตั้งเขามันมาตั้งเขามันมาทางผม มันมาทางผม นั่นมันมันจอดละมันจอดละมันจอดละ ใครยิงวะ อาดยิงนี่เดี๋ยว
บาบาบากูไม่ได้ยิงมันเขายิงกันเอง เดี๋ยวกูออกซ้ายไปก่อนออกซ้ายไป
นั่นมันจอด ต้องต้องอยู่ในพงหญ้านั่นนะ
Enemies ahead. Ahead. Enemies ahead. Ahead.
อ่ะยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นนะมันยิงกันอยู่สวยสวยสวย
Enemies ahead.
เดี๋ยวก่อนใจเย็น เนี่ยคว้าสโมกชิบหายเลย เยอะสัตว์
ไปมีระเบิดจ้งมุมปะ
Enemies ahead. Ahead.
ซ้ายนี่ถ้าเปิดมาเดี๋ยวกูยิงก่อนเลยเด้อเพราะว่ามันมันชิดกูละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันต้องเออตอนนี้ผมล็อกเอง
มันหมอบแล้วมันหมอบแล้ว
อืม ลองไป อย่างใกล้กูเลยเฮ้ย
เออมันยิงนี่
อืม
เดี๋ยวมันก็วิ่งมาแล้วมั้ง มาอยู่หน้าพี่นั่นเลย
อยู่มุม
ตรงหน้าเลย
Enemies ahead.
อยู่
นั่นแหละ
Enemies ahead. Ahead.
อะไรล่ะ
Enemies ahead. Ahead.
อ่ะโดนลัดช็อตป่ะดูไปเลยดู
เอาเหรอ
Excellent work.
ผม มาลูกผมอยู่เพบอกเป็นยัง
เออฝั่งซ้ายเคลียร์หมดละ
Enemies ahead.
โอเคอันเหลือฟังแน่โอ้วงที่เฮานะ โอ้เยอะเฮ้ยแล้วมาแล้วแล้ว
เดี๋ยวมันโดนมัน เดี๋ยววะ มาหัน
ประมาณสองกันนะ มันมาสเก้าตัวหนึ่ง
ได้ปะ โอ้ย รถรถรถ
Enemies ahead. Ahead.
โอ้ยเฮ้ยบหัน ชิวใช้สัตว์ ชิวใช้เจ็บหนัก ดึงได้อยู่กัน ดึงเลยดึงเลยมันบ่แก้ขึ้นชิวใช้ดูหลังหลัง อ่ะเฮ้ยมีสามตี้ ชิวใช้น็อก
โอ้หลัง
ได้เปรียบแล้ว นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อนให้มันเอาก่อนเอาเบ้อได้เปรียบเบ้อ
มันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้ายระวัง
ขวาอันนั้นเอเอ หลังรถรถบ่ะหลังรถบ่ะ หลังรถ หลังสโมกนะ บอลดูซ้ายโอ้ยใกล้เอขนาดไอ้บอลมียาเหรอ ไอ้บอล ไปมาเว้ย สุยชัยไปมาเว้ย
เรียบร้อย
เอเอได้ยินก่อน
ได้ยิน ได้ยินเนี่ย
เออเอามาเว้ย
เออ โอ้ โอ้เออินดี้นะนั่นเนาะ น่ะเอ๊ะว่าระเบิดแม่นเฮ้ย
สองเลยดิ
น็อกตัวเออน็อกตัวเดียวถ้ากับกายบอลยิงแอมตัว
สุดจัดประหลัดบอก
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออสองไกลเออ
สองการเลยนะ
ไปไปต่อต่อ จะต้องต่อไอโยงเลยตั้งใจเล่นหน่อย
รถระเบิดกันเนี่ย